เดจาวู ฝันจิตมวลรวม ถาม คือว่า ได้ฝันเมื่อคืนวันอังคารที่26กันยาที่ผ่านมาค่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ ฝันเห็นเหตุการณ์ยิงกันค่ะ มีคนโดนยิงหลายคน และคนก็พากันวิ่งหนีเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ โดยที่ไม่มีใครช่วยเขาเลย ก็เลยเดินเข้าไปหาเขา เลยได้รู้ว่าเขาโดนยิงเพราะเลือดไหลเยอะ แต่สุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็สิ้นใจค่ะ แล้วพอได้เห็นข่าวที่เกิดเหตุยิงกันที่พารากอน และได้เห็นคลิปเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น มันช่างเหมือนภาพในความฝันที่ได้ฝันเห็นมากๆเลยค่ะ รบกวนถามค่ะว่า ทำไมเราถึงได้ฝันแบบนี้ และมันก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆ ภายในเวลาแค่7วัน นับจากวันที่ฝันได้คะ ตอบ เดจาวู ฝันลางบอกเหตุอนาคตล่วงหน้าครับ ที่หลายคนเคยเป็น จิตเขาไวกว่าแสง บางครั้งก็ตกล่อง โผล่ไปเจอเหตุการณ์อดีตอนาคตบ้างครับ เพราะทุกเหตุการณ์ล้วนเกิดขึ้นณจิตปัจจุบันครับ นี้เป็นการรู้วาระจิตแห่งจิตมวลรวมร่วมกัน สิ่งนี้ประจักษ์ว่าก็ทุกคนคือเราเอง เป็นจิตหนึ่งร่วมกัน แค่แบ่งกันเล่นบทละครอันหลากหลายเท่านั้น ฝันที่ดูเลวร้าย ก็อย่าได้กังวล ทุกเหตุการณ์ล้วนไม่มีเหตุบังเอิญ ทางด้านจิตวิญญาณคือ ผู้ก่อเหตุ จิตวิญญาณเขาได้เสียสละตัวเอง กำหนดลงมาเพื่อเล่นบทนี้ ในมิติเชิงลบนี้เอง เพื่อยกระดับปลุกจิตสำนึกมวลรวมให้ร่วมแก้ไขอะไรบางอย่าง เช่น การที่วัวบ้าเป็นโรคระบาด ก็เพื่อสะท้อนให้คนเลี้ยงอย่าได้ปล่อยปละละเลย กับการเลี้ยงดูความสะอาด ไหนๆจิตวิญญาณก็เสียสละลงมาเล่นบทวัว เพื่อมาตายอย่างทรมานให้เรากินแล้ว ควรดูแลเขาด้วย การปฏิรูปสังคม ตำรวจ นักการเมือง 9ร9 ทุกสิ่งล้วนเร่งการตื่นรู้ ยกระดับจิตมวลรวมร่วมกันครับ หากไม่มีเหตุการณ์นี้ขึ้นมา โลกสังคมเราก็ย่ำอยู่กับที่ ทุกสิ่งเบื้องหลังจึงล้วนงดงาม เราในฐานะผู้ใฝ่รู้เรื่องจิตวิญญาณ สิ่งที่ควรทำคือ อย่าได้เฉยเมย ให้ปล่อยวาง วางใจ อย่างเข้าใจ รู้ทะลุถึงต้นตอทุกเหตุผล และแผ่เมตตา แผ่ส่งแสงแห่งรัก ความปรารถนาดีให้กับจิตมวลรวม ร่วม แปลเปลี่ยนให้สังคมและโลกได้ ปฏิรูปไปในทางดีสุข และบวกร่วมกันครับ นพ.อัศวะ 7 ตุลาคม 2566